โอ้น้ำหลากน้ำไหลมาแห้งครับมื้อนี้ มายามปลาผ้า ปลาลูกมายามปลาครับผม
อืม
ไอ้โอ้ยปลารถตัวบักไง
อืม
ปลารถ ไอ้งู เอาถือ ยาวเลยยาวเลย ลงไปไหนมาเนาะ
งูได้อ้วนน่ะงูงู
ปลารถ
งู
ไอ้งู
นี่นี่นี่ อ้วนงูเด้อ
เออ ไหนก็หู
นี่
แนะนำ
นั่นแหละนั่น
เอองูโอ้
ระวัง
โอ้
ร้อยตัว
ปลาขาวปลาขาว
อาโห สนมาตาย อะไร นั่นนะคุณแม่เห็น อันนี้
นั่นนั่นนั่น
มันไม่รู้อะไร
น้ำแห้งน้ำแห้งโอ้ยบ้านเขาเอาไปเลยพี่น้องเลย
เรียน พูดเล่นได้
โอ้ย มีตัวไงเลย
งูงูงูเดี๋ยวเขา งูงูงู
โอ้ยโยนที มันตกมา
หลายอยู่
แล้วมันตกมาตรงนี้แล้ว
ใช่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 
งู
โอ้ปลาหลดปลาหลด
อะไรครับปลาจะไปปลาตองพี่เสียง
งู งูก็มี
น้ำแห้งถือทางแล้วเนาะ
งูก็มีอีก
งูเด้อ
เอาไปต้ม
เอาไปบกเลยพี่เจียง
เออนี่เอาถุงใส่
งูก็มีปลาคอก็มี
หาถุงย่างใส่ได้แล้วไปต้ม
หาถุงย่างมาใส่แล้ว
เพราะกำลังเขาต้มเลย
โอ้
น้ำแห้งน้ำแห้งพักเอาไปเบิด
แล้วลืมตัวของตาแข็ง
ละตามมา น้ำน้ำ
ไป
น้ำน้ำน้ำ
งู
น้ำก็ไม่ตอง
งูดิน่ะ
ต้องพูดดิเอาบอกไหน
เอาบอก
ถ้าคุณบ่มี มีแต่ใบตอง ถือลักยามมาก่อนแล้ว ถือลักยามมาก่อนแล้ว แกเล่าเข้าพอดงานนี่
มันกำลังลงเลยนี่มันกำลังลงเลย ค่อยๆจะถึง ไอ้ถืออีกอยู่นี่
ไอ้ไอ้ไอ้ครับหาเจ๊ครับ
งูเด้อ งูงู
ไอ้เอาเหรอเนี่ยข้าวแกงนี่นี่มันก็มี
โอ้
มันกำลังลงไปเรื่อง
ยงู
เดี๋ยวจะก่อนจะถึงแล้ว จะก่อนจะถึง
งูมันออกไปแล้ว
เด็กมานี่ตักให้เขาให้นำ
ไหน นั่นได้งูมันเลื้อยไปอื่นหรอ
เด็กเด็กตีถุง
มันเลื้อยไปอื่นแล้วนะไม่เห็นดอก โตมาหน่อยหนึ่งอืมนั่นเห็นบนน้ำเนี่ย
มันกำลังลง กำลังลงเอากำลัง
เห็นหรอเอาหมดเอิงคือเห็นมันเลื้อยขึ้นป่า
กำลังมา กำลังมาไงโอ้ยมาต้องขึ้นแล้ว แต่จะแบบโตมันแงแล้ว ว่ามัน
มันว่ามันอยู่ข้างในน้ำลึกเลย
เด็กเด็กวันนี้ แต่ก็รถดิ
เรียกไว้หาเนี่ย
เอาขึ้นไปเอาเครื่องเครื่องน้ำ ลงคุยไปจากกันนี่ได้นี่
งูคือบ่เอา
จะไปตองให้เจ๊เลย
นี่น่ะปลาโลดตัวใหญ่
โอเคครับ เอ๊ะ
ปลาโลดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตั้งให้ตั้งให้ มารถมารถมารถ อ่ะถูกไหม ไปเหยียดออกไปเหยียดออก เฮ้ยเหรอแม่ จะไปตองขึ้นกันแล้วนี่
งู
เดี๋ยวตักให้เจ๊กไปอันนี้วัด ไม่จะไปตองเลย เจ๊กอะเจ๊ก นี่จะไปตองด้วยกันเดี๋ยวพ่อแกง แกงวะ ไปฮะ นี่มีแต่ใบตองเนี่ย เต็มถุงเลย
งู
ไปมั้งมึงใบตองมั้ง
จะสามหน้าได้ น้ำยิงน้อยขึ้น
ครับกับพ่อแล้วแรงครับผมเป็นวิถีอีสานมะนาว
น้ำยิงน้อยขึ้น
เฮ้ย นี่ ปลากระเยงปลาเสื่อม นี่ ปลากำลังลงครับผม นี่แหละครับผมเป็นวิถีชีวิตอีสานมะนาวกับพ่อได้อยู่ได้อยากได้กินอยู่ครับผม โอ้งู ไปครับผมวันนี้ผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรกับขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวสิไปหาสปาต่อ ครับบ่าวโอมครับผมสวัสดีครับ โอ้ยน้ำหลาก น้ำไหลแห้ง โอ้พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ถ้าพี่ก็โอ้ยบ่ได้วานเขาหรอก อือ ขึ้นรถไปถือกล้อง
พ่อพี่อ้อมอยากกินมาม่าใส่เกาหลีแต่อมบ่อยาก
ถือเงาไป ต้องไปทางแฮม ไปหน้าต่อครับผม
พ่อ พ่อ
ครับผม
อยากกินเกาหลี
อยากกินเกาหลีหาซื้อเอา
มาม่าเกาหลีเลย
ครับผมโอ้น้ำท่วมไหมเฮ้ย
อมไม่ได้อยาก อมไม่ได้อยากกินแต่แต่พี่อ้อมอยากกิน
เบิ่ง เฮ้ยได้วานเขาเอา โอ้ยหักในลีน้ำท่วมน้ำห่วยกับพ่อน้ำห่วยเบิ่ง หักหักหัก พี่
กลายเป็นน้ำห้วยแล้วมันแม่นน้ำมันแม่นอันนี้ต่อไป
แมนครับเบิ่งภาษาเฮาสิเหลือบ่หามเลย อืม อืมใส่ตัวใหม่มองนึงแล้วก็มา
กลายเป็นสระแล้ว
มาเบิ่งน้ำอีกมองนึง มันมันมัน
เดี๋ยวไม่เอานะ
อู้ยน้ำท่วม
ตอนจะไป เออ ต้องให้พี่กิน โอ้อยากกินมาม่าก่อน
ฮะ
อืม กินแล้วมันบอก ฉันได้จุดไปสนี
เดี๋ยวสิเบิ่งปลาสิ
มันบ่เย็นสาม
ตู้ไปรษณีย์เนี่ย
เจ้า ไปสนี
พยายามแล้ว
สาม
เบิ่งสิเบิ่งปลาสิ
คือไปสนีย์ค่ะ สามจ้ะ นั่นก็คือ
ไปหลังไหน
โอ้
โอ้ปลากระเยงปลาเสื่อมปลารด ฮู้ฮู้ น้ำมาแห้งครับ โอ้ หักเลยหักเลย พี่เจียงบ่มาใส่ตรงไว้ คือมาใส่โต่ง ฮะ เอได้ปลาเสื่อมเต็มเลยปลาแห้ง บ่เป็นใส่ไส้โตงตัวนั้น โอ้น้ำไหลเนาะพี่เจียงเนาะ โอ้ ตายตายตายน้ำไม่แห้ง
เขาละบัดนี้จะได้เสีย
ท่วมแล้วนะโอ้ยพอดีแหละ
จะได้เสียอยู่บ่
พอดีพอดี
พอดีที่มันเขาบอกเขาเขาอีก
บ่ เอากลับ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 